นี้ ส่วนสังกัสสะ สังกัสสะเนี่ยเป็นจุดที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยลงจากดาวดึงส์ก็จะต้องมา ณที่ตรงนี้และที่ตรงนี้เป็นที่ที่ พระสารีบุตรพร้อมด้วยสัทธิวิหาริก500จำพรรษา พรรษาที่7ของพระพุทธเจ้าที่จำพรรษาที่ดาวดึงส์ แล้วพระพุทธเจ้ามาที่สระอโนดาตพระสารีบุตรไปอุปถากก็เรียนพระอภิธรรม พอเรียนพระอภิธรรมเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาสอน โดยย่อจากพระพุทธเจ้าก็มาสอนสัทธิวิหาริกโดยกึ่งย่อกึ่งพิสดารฉะนั้นที่ตรงนี้จึงเป็นห้องเรียนพระอภิธรรม ห้องแรกของโลกที่ท่านพระสารีบุตรเป็นอาจารย์ใหญ่ ต่อจากพระพุทธเจ้าใช่ไหม ที่สอนสัทธิวิหาริก500เนี่ย ที่สังกัสสะ ทีนี้ มาก็ถามพระท่าน ว่า ได้อะไรท่านก็พูดว่าอ๋อเป็นห้องเรียนเป็นอะไรต่างแต่ที่บอกว่าในสมัยที่หลวงจีนป่าเหียนไปเนี่ยหลวงจีนป่าเหียนบันทึกไว้ว่า บริเวณอาณาบริเวณเหล่านี้ทั้งหมด ประชาชนต่างจากที่อื่น หนึ่งก็คือเป็นคนสงบ เป็นคนสงบรักความสงบใคร่การศึกษา ใคร่การศึกษาและเป็นคนอ่อนโยน เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนไม่เบียดเบียนกันไม่ประทุษร้ายกันอะไรทั้งหลายอ่อนโยนและใคร่ศึกษาอย่างเงี้ย ท่านก็เลยบอกว่า นี่คือผลของ บุคคลที่ เมื่อ พระสารีบุตรเนี่ยวางรากฐานให้คนรู้พระปรมัตถธรรม ฉะนั้นคนรู้ปรมัตถธรรมแล้วก็สอนสัทธิวิหาริกสัทธิวิหาริกก็ประกาศ โดยเฉพาะปรมัตถธรรมเนี่ย คือหลักการของขันธ์อายตนะธาตุทั้งหลายเหล่านี้ ที่เป็นพระอภิธรรมทั้งหลายเนี่ยเข้าสู่ประชาชน เขาก็เลยสืบทอดกันมาตั้งแต่โน้น ฉะนั้นคนที่ศึกษาพระปรมัตถธรรมทั้งหลายจึงเป็นคนอ่อนโยน ไม่ใช่คนแข็ง ถ้าใครศึกษาปรมัตถธรรมแล้วแข็งกระด้างแปลว่าศึกษาผิดศึกษาด้วยตัณหามานะทิฏฐิ มันต้องอ่อนโยน เพราะการเห็นว่ามันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่อัตตาตัวตนเนี่ยมันจิตใจหิริโอตตัปปะมันเกิดง่าย ความละอายต่อบาปความเกรงกลัวต่อบาปมันง่าย แล้วกตัญญูกตเวทีง่ายและเป็นคุณสมบัติของพระสารีบุตร ฉะนั้นพระสารีบุตรจึงต้องวางรากฐานตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลนั่นน่ะลงสู่จิตใจของอนาประชาราษฎร์อย่างมาก ในบริเวณเหล่านั้นจึงสงบแล้วก็เป็นคนอ่อนโยนกตัญญูรู้คุณกตเวทีตอบแทนคุณ และสัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรเนี่ยอ่อนโยนหมดทุกคนสังเกตดูทีไม่มีปัญหา เหมือนสัทธิวิหาริกของพระเถระอื่นๆด้วย ฉะนั้นถ้าเราอย่างนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์การศึกษาปรมัตถธรรมในบ้านเรา ทีนี้ทำไมการศึกษาปรมัตถธรรมในบ้านเราไม่ค่อยอ่อนโยน อันนี้ต้องไปศึกษา ถ้าอย่างนั้นต้องพากันไปสวดอภิธรรมปิฎกเนี่ย กันที่สังกัสสะ สัก3 เดือน <laughs> แล้วก็ไปเรียนกันที่นั่นน่ะอย่างที่พระสารีบุตรเรียน3 เดือนแล้วก็ไป สูดกลิ่นไอของท่านพระสารีบุตรใช่ไหมให้ได้รับการอ่อนโยนแล้วก็กลับมากันใหม่ดีไหมแบบเนี้ย <laughs> อย่างนี้เป็นต้น ก็บอกเนี่ยท่านก็ให้แง่มุมก็ ท่านพูดมานิดเดียวนะแต่ว่าอาจารย์ก็เห็นมุมว่าเอ๊ะท่านมองไม่ออก อย่างนี้ใช้ได้ ศึกษาธรรมะเวลาไปสังกัสสะแล้วเจาะลึกได้ ไม่ใช่ไปสังกัสสะแล้วได้อะไรมาก็ไม่รู้ งั้นต้องเข้าไปถึงแล้วก็ได้กลิ่นไอของความกตัญญูกตเวที คุณธรรมของพระสารีบุตรซึ่งเป็นธรรมของพระพุทธเจ้านี่แหละ ได้ความรู้คุณได้การคิดตอบแทนคุณได้ความอ่อนโยน ได้ความเป็นผู้มีจิตประดุจดังแผ่นดินนะ ไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านเนี่ย เหมือนโคเขาขาด โคเขาขาดไปที่ไหนก็ไม่เอาเขาไปละลานคนนั้นละลานคนนี้ใช่ไหม เหมือนเด็กจันทานถือภาชนะเนี่ย อ่อนโยนก็ไปหาอย่างนี้เป็นต้น พอมองเห็นไหมหมอแจงพอเห็นภาพไหม ศึกษาปรมัตถธรรมแล้ว อ่อนโยนไหม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ก็อ่อนโยนเจ้าค่ะเพราะว่า
โอเคใช้ได้
ตั้งแต่ฟังพระอาจารย์แรกๆเลยพระอาจารย์ก็จะพูดเรื่องอารักขทูปะปะ อารักขทูปะ
ธรรมาปริยัติ
เจ้าค่ะบ่อยเจ้าค่ะก็พึงระวังตัวเองมาตลอดตั้งแต่ตอนที่พระอาจารย์สอนอภิธรรมแล้วว่าเราจะไม่เอาความรู้นี้เพื่อไป ฟาดฟันใครไปหาลาภสักการะหรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์แต่ว่าจะน้อมนำมาขัดเกลาตัวเองเจ้าค่ะ ยิ่งเรียนปรมัตถธรรมมากขึ้นเรียนอภิธรรมมากขึ้นมันก็เห็นตัวเองรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าสภาพจิตที่อ่อนโยนให้มันเป็นกุศล มันเกิดขึ้นได้จริงถ้าเราเรียนเพื่อเป็นนิสรณธาตุปริยัติเจ้าค่ะก็หวังเพื่อว่าเอาความรู้เนี้ยเป็นพื้นฐานเพื่อจะไปเข้าสู่มรรคผลนิพพานเจ้าค่ะพระอาจารย์
เนี่ยพวกเราก็ศึกษาธรรมะกันมาเยอะแล้วต้องอ่อนโยน ห้ามแข็งกระด้าง อย่าไปละลานใคร อย่าไปตำหนิใคร แต่จง ตำหนิกิเลสที่เกิดขึ้นในตน ละลานกิเลสที่เกิดขึ้นในตนขจัดกิเลสที่เกิดขึ้นในตน นะถ้าทำอย่างเงี้ยชัดแล้วเราจะเห็นภาพอะไรได้ชัดขึ้น ใครจะมาประทุษร้ายเราอะไรเราทั้งหลายเนี่ยก็ไม่โกรธเขา นะไม่โกรธเขานะ อย่าไปไฟอย่าไปบวกอย่าไปอะไรกับเขา นี่ต้องระวัง ดีไหม